สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการคนCookนะครับผมเป็น EP 4 กันแล้วนะครับ ก็แน่นอนวันนี้ก็เปลี่ยนสถานที่เปิดนะครับปกติจะไปเปิดตรงโต๊ะกินข้าววันนี้ เราจะมาทำตรงครัวกันนะครับ ก็จะในครัวเนี่ยให้เสร็จหมดนะครับ ก็อาจจะแปลกๆหน่อยเรื่องแสงเรื่องอะไรนะครับก็ในวันนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่โควิดเนี่ยเริ่มซาลงแล้วนะครับ ก็ติดเชื้อในประเทศเนี่ยก็เป็นศูนย์มาหลายวันแล้ว แล้วก็ได้ข่าวมาว่าโรงเรียนเนี่ยกำลังจะเปิดนะครับ ผมก็เลยอยากทำเมนูขนม เพราะว่าเราก็เคยพูดไปแล้วว่าขนมอย่างพวกโกโก้หรืออะไรพวกเนี้ยคือผมกับเติ้ลเนี่ยไม่ชอบ ก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาทำขนมที่แบบน่าจะชอบที่ผมน่าจะชอบนะ ก็เป็นขนมที่เหมาะสำหรับเด็กๆในช่วงนี้ด้วยเพราะว่าแน่นอนว่าโรงเรียนเนี่ยกำลังจะเปิดใช่ไหมแต่มันก็จะมีมาตรการที่ว่าต้องให้เด็กสลับกันไปเรียนนะครับ ครึ่งหนึ่งก็เรียนวันหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็ต้องไปเรียนอีกวันหนึ่งนะครับ ก็ต้องมีเด็กบางส่วนเนี่ย1สัปดาห์เนี่ยก็หยุดอยู่บ้านหลายวันอยู่ ดังนั้นมันก็อาจจะต้องมี activity กิจกรรมทำกันนะครับ ก็เลยอยากทำขนมที่ทั้งสนุกแล้วก็น่าจะอร่อยด้วยนะครับ บอกก่อนว่าขนมตรงนี้เป็นขนมที่ทำยากนะครับ ไม่ใช่ทำง่ายๆเหมือนกัน ก็ขนมในวันนี้ที่จะทำเนี่ยก็คือ karumeyaki นะครับ เป็นขนม candy toffee นะครับ ก็คือเป็นขนมน้ำตาลนะก็คือคุกกี้น้ำตาลนะครับเขาเรียกว่าคุกกี้น้ำตาลแล้วกัน มันมีหลายเวอร์ชันนะครับ มีเวอร์ชันของเกาหลี เวอร์ชันญี่ปุ่น ไม่รู้ว่าใครเป็นต้นแบบหรืออะไรนะของเกาหลีเนี่ยมันจะเป็นไม่ฟูนะครับมันจะเป็นแนวเหมือนลูกอม candy เลยลูกอมแบบลูกอมน้ำตาลนะครับแต่สำหรับไอ้ karumeyaki เนี่ยมันจะออกเป็นสไตล์แบบคุกกี้น้ำตาลนะครับก็บอกก่อนว่าผมเนี่ยยังทำไม่สำเร็จเลยนะครับคือมันก็ทำยากอยู่ทำยากใช้ได้เลยก็นะครับในคลิปก่อนๆหน้าเนี่ยไปนั่งดูมาแล้วก็คือผมไม่เคยบอกวัตถุดิบเลยวันนี้เราก็จะมาบอกวัตถุดิบเราละเอียดกันนะครับก็วัตถุดิบอย่างแรกนะครับก็เป็นนี่ครับนี่คือที่เห็นเนี่ยนี่คือไข่ขาวนะครับใช้ไข่ขาวปริมาณไม่ต้องเยอะนะไม่ต้องห่วงมากนะครับแล้วก็ส่วนสำคัญนี้ก็คือนี่ครับเบกกิ้งโซดานะครับอันนี้จะหมดแล้วใช้ได้หลายอย่างมากนะครับก็แน่นอนว่าเบกกิ้งโซดาเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญในการทำขนมตัวนี้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้ฟูแล้วก็ดูลักษณะเหมือนคุกกี้แล้วก็ต่อไปครับน้ำตาลแล้วก็ใช้น้ำตาลตัวหนึ่งเป็นน้ำตาลที่มีสีนะครับมาเพื่อให้ตัวขนมเนี่ยมีความสวยงามนะครับผมก็ตัวน้ำตาลเนี่ยก็จะเป็นผมใช้เป็นน้ำตาลอ้อยนะขี้เกียจเอาออกมาให้ดูนะครับแล้วก็ใช้น้ำนะครับใช้น้ำแล้วก็ขนมตัวนี้นะครับไม่ต้องใช้เตาอบนะครับใช้แค่เตาแก๊สแล้วก็ นี่ครับใช้เป็นกระบวยนะครับกระบวยที่สามารถทนความร้อนได้นะครับเพราะว่าเราต้องผ่านความร้อนโดยตรงจากเตาแก๊สนะครับอย่าพยายามหาเหล็กที่มันบางเกินไม่งั้นเดี๋ยวมันจะรั่วแล้วก็ไหม้นะครับก็ขนมวันนี้เนี่ยมันบอกก่อนว่ามันไม่ได้ง่ายนะครับมันทำออกมายากมากๆคือผมทดลองทำแล้วก็ยังมีเละอยู่แต่ก็จะมาลองทำดูอาจจะเป็น EP แรกก็ได้นะครับที่ทำไม่สำเร็จก็ดูก่อนแล้วกันว่าจะทำได้ไหมเพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจในฝีมือเอามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับก็เรามาเริ่มกันที่ ไข่ขาวนะครับผมก็ใส่เบกกิ้งโซดาในอัตราส่วน1 ต่อ 1เบกกิ้งโซดานี่สามารถใช้ได้หลายอย่างเลยนะครับทั้งหมักหมูทั้งล้างนู่นนี่นั่นนะทำความสะอาดก็ได้นะครับนะว่ามีประโยชน์แบบ ปูหลายชั้นจริงๆอัตราส่วนนี่ก็จะประมาณนี้เอาให้มันแน่นนะครับตีมาซึ่งผมก็มีเครื่องตีโง่ๆอยู่นะครับราคา60 บาท ยากเหมือนกันเนี่ย <laughs> สุดท้ายตีปกติอะไรวะเนี่ย นี่ครับ ตี น่าจะได้อยู่นะนี่ตีให้มีลักษณะความเหนียวข้นแล้วก็เหนียวข้นมากนะเครื่องปั่นปกติก็ผมว่าวันนี้ก็โอเคนะถ้าไม่โอเดี๋ยวเราลองอะแดปเพิ่มดูโอเคต่อมาเราเตรียมกันใส่กระบวยก่อนนะครับเตรียมอุปกรณ์ใส่กระบวยก่อนเราเริ่มเตรียมตาลก่อนนะครับก็ปริมาณที่กำลังดีแล้วกัน เห็นไหม ใส่น้ำตาลอ้อยของเราไปนะครับก็น้ำตาลที่มีลักษณะสีออกน้ำตาลอย่างเงี้ย นี่ครับประมาณนี้ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปครับไม่ต้องเยอะต้องทำเป็นคาราเมลก่อน ถ้าใครเคยทำคาราเมลเนี่ยก็น่าจะพอจะรู้เดี๋ยวผมเติมน้ำปริมาณไม่เยอะนะเดี๋ยวไป ดูตรงเตาแล้วกัน นี่ครับก็เป็นปริมาณของตัวที่ผมเตรียมมา เราก็เริ่มกันเลยดีไหมเดี๋ยวก่อนนะน้องเตรียมอันนี้ก่อน คือการทำเนี่ยต้องทำให้เร็วนะครับเพราะว่ามันมีอัตราการไหม้มีอะไรเยอะนะครับ โอเค นี่ครับแล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆจี่มันนะครับจี่มัน เราต้องทำให้มันเคี่ยวเหนียวก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็รอไปก่อนรอให้มันเดือดเหนียวนะครับ หาของที่มันสามารถกันความร้อนได้นะครับไม่ใช่แบบหากระบวยแบบไก่กาอาราเล่มาไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้พยายาม ห่างอย่าจ่อไฟด้วยนะครับงั้นมันก็ไหม้เหมือนกัน เริ่มมีเป็นฟองเห็นไหม เริ่มเห็นไหมครับมีเป็นฟองๆนิดหน่อย โอเคเริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้วเอาให้เหนียวนะเอาให้เหนียวก่อนนะครับอย่าไปกลัวเรื่องฟองอย่าพยายามอย่าเผลอไปแตะนะอันนี้ลิ้นเริ่มพองละเผลอลองชิมไปหน่อยนึง เนี่ยฟองเริ่มฟอดนะครับแปลว่ามันเริ่มใกล้เหนียวแล้วนะครับ กลิ่นหอมนะครับกลิ่นน้ำตาลคาราเมลเนี่ยน้ำตาลไหม้หอมหอม ผมว่าได้ละ โอเคพอได้ที่เนี่ยต้องใช้จังหวะความเร็วนะครับเราต้องเตรียมนี่นะครับเตรียมไอ้น้ำเมือกเน่าของเรานะครับ ปิดไฟแล้วก็ตักน้ำนะครับตักออกมาใน ขอคนก่อน เอาปริมาณนี้ครับแล้วก็นี่ครับต้องใช้ความเร็วสูง ได้ปะวะเดี๋ยวมันจะฟูไหมเนี่ยชิเป่งละ แต่หน้าตาไม่สวยเลยเว้ยเดี๋ยวต้องอันนี้กัน ใช้ความร้อนจี่เพิ่มครับให้มันพองตัว เดี๋ยวมันไหม้นะ ก็พอเป็นรูปเป็นร่างอยู่นะครับแต่ ก็คือไม่สวย เละเทะอยู่เนี่ย มันยังไม่แข็งตัวมันยังไม่ร้อนดีอ่ะ มันอร่อยอยู่เนาะ โอเคนะครับชิ้นแรกเละเทะนะครับเละเทะพอตัวเดี๋ยวลองทำอีกชิ้นหนึ่งด้วยนะครับ ลองชิมก่อน คือจะบอกว่าไงเดี๋ยวรสชาติมันก็รสชาติน้ำตาลอะรสชาติน้ำตาลที่ มี texture แบบ เป็น ขุยๆหน่อยนะครับเป็นเหมือนคุกกี้จับตัวเป็นก้อนก็ยังแต่ก็ยังมีความเคี้ยวสนุก ก็พอกินได้นะ กินได้แหละ อร่อยเดี๋ยวอร่อยนะ ใช่ได้ แต่แค่ว่ามันไม่สวยนะครับแต่แค่ก็กินได้อยู่ เดี๋ยวเรามาลองทำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนี่ครับ ชิ้นแรกของเรา เละเทะมากนะครับ โอเคครับเรามาต่อกันชิ้นที่2กันดีกว่าร้อนเลยกัน มาชิ้นที่2น่าจะได้ทีละนะครับเตรียม รอบนี้ผมจะไม่ไปลองปิดไฟนะรอบเมื่อกี้ลองปิดเตาแก๊สดูรอบนี้เราจะเอาขึ้นเยอะหน่อย ให้ความร้อนส่งช้าๆ3 2 1ไม่ละ เฮ้ยมันจะค่อยๆฟูไหมเอ่ย เดี๋ยวตัวเนื้อมันยังไม่พออีกหน่อยแล้วกัน ยังไงเนี่ยยังไงยังไงยังไง เฮ้ยเฮ้ยดูแล้วก็มีความหวัง อาจจะต้องรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟองฟองฟอง พองอยู่พองอยู่ เฮ้ยพองอยู่พองอยู่ พอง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  อุ้ยใหม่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  เรียกกลิ่นไหม้แน่นอน สรุปเจ๊ง <laughs> เจ๊งโบ้งนะครับนี่ไม่แน่รออีกหน่อยนึงเผื่อมันจะแข็งตัวนะครับเราต้องรอไม่โฟกัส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 โฟกัสนี่นี่ ก็มีความยีนะครับมีความยีแล้วก็ร้อนมากนะครับแต่ไม่แข็งตัวฮะ แต่ไม่แข็งตัวผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของน่าจะเป็นปัญหาของเบกกิ้งโซดาที่ใส่ไม่พอนะใส่น้อยไป ก็เรามีอันที่พอจะเป็น ไอ้นี่ได้อยู่พอเป็นตัวนี้ได้อยู่นี่เอ้ยอันนี้แข็งนะ นี่แข็งดีเลยเนี่ยตัวเนี้ยแต่รูปร่างแย่มากก็โอเคครับก็หลังจากทำมา2ชิ้นก็รู้สึกว่า ผมเอาจริงผมทำมาเกินแล้วนะถ้ารวมทดลองก่อนที่จะมาถ่ายเนี่ยก็เกือบ 5-6 ชิ้นแล้วก็ทำไปก็ fail ไป fail ไปคือมันยากตรงที่ว่าคือผมเนี่ยเป็นคนแบบ เขาเรียกว่าผมเป็นคนทำขนมไม่เป็นนะครับทำขนมไม่ได้คือเป็นคนใจร้อนแหละเอาง่ายๆคือเป็นคนแบบไม่ค่อยถนัดกับไอ้ของยุ่มยิมพวกเนี้ยเพราะไอ้พวกเนี้ยมันก็แบบต้องใช้ความใจเย็นนิดนึงเข้าสู้นะครับก็ต้องพยายามค่อยๆทำคือผมเนี่ยทำขนมไม่ค่อยได้อยู่แล้วคือก็เคยลองทำพุดดิ้งเอยอะไรเอยเนี่ยมันก็ยังไม่อร่อยนะครับก็คือตัวนี้ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ตอนแรกเนี่ยกะว่า ถ้าทำสำเร็จนะก็จะทำเป็นตัวนี้ต่อมานะครับเป็นจุ๊บจุ๊บนะครับก็ต่อมาเนี่ยจะกะว่าจะทำเป็นจุ๊บจุ๊บละลายแล้วก็ลองทำดูนะครับแต่จากลักษณะมันแล้วไม่น่ารอดนะครับก็อยากลองทำอยู่แต่ก็รู้สึกว่ามันไม่น่ารอดแฮะในคลิปนี้ก็เรียกว่า fail หนักหลายอย่างเหมือนกันนะสรุปแล้วนะครับทำยากนะครับตัวขนม karumeyaki เนี่ยก็ทำยากมากๆในระดับหนึ่งเลยทีเดียวคือต้องมีความใจเย็นแล้วก็บวกกับว่าเรื่องอัตราส่วนด้วยนะครับต้อง make sure แล้วก็ต้องทดลองทำแต่ก็เป็นเมนูที่ผมมองว่าเป็น activity ที่สนุกนะก็สามารถทำในครอบครัวได้นะครับก็แบบสำหรับพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ยพาลูกมาลองทำขนมดูก็เป็นอะไรที่สนุกดีเวลาที่มันฟูๆเงี้ยก็มีความน่าตะลึงดีนี่ครับแข็งตัวแล้วเฮ้ยเผื่ออาจจะดูดีก็ได้เราอาจจะมีชิ้นรอดสักชิ้นหนึ่ง เรียกว่าพอเป็นขนมได้ไหมไอเนี้ย เละเทะอยู่แต่ก็สนุกดีครับสนุกดีมันเป็นอะไรที่มันก็ทำได้สนุกดีนะครับแต่ก็บอกเลยว่าร้อนนะครับ ก็โอ้โหต้องห้องครัวผมก็มันไม่ได้ดีไม่ได้ติดแอร์ไม่ได้ติดอะไรนะครับก็มีแค่พัดลมแล้วก็โง่มันก็ร้อนพอตัวแล้วก็ต้องอยู่หน้าเตาด้วยนะครับก็สรุปเลยแล้วกันกับ karumeyaki ในวันนี้นะก็เป็น EP 4 ก็ซีจริงๆนะครับ4และซีด้วยแต่รสชาติเนี่ยเอาจริงๆชิ้นแรกอร่อยชิ้นที่2อะไม่คือโดยรวมรสชาติดีนะถ้าใครทำแล้วก็น่าจะอร่อยแล้วก็สนุกดีนะครับก็เป็นแน่นอนว่าเป็นขนมแบบเด็กเลยแหละน้ำตาลล้วนๆนะครับมีไข่ขาวกับตัวเบกกิ้งโซดาเนี่ยทำให้ฟูเฉยไม่มีรสชาตินะครับก็เรามีเรื่องมาสรุปคะแนนหน่อยละกันมีคะแนนจัดให้หน่อยความยากในการทำนะครับความยากในการทำเนี่ยบอกเลยว่าโคตรยากนะครับระดับ hard โคตรยากยากมากนะครับต้องฝึกในระดับหนึ่งแล้วก็ต้องลองทำคือถ้ามันเป็นระบบเบกกิ้งโซดา pure ๆเนี่ยมันง่ายกว่านี้เยอะนะคือหนึ่งมันก็ไม่ต้องคือมันไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่แข็งตัวนะครับคือเบกกิ้งโซดาเนี่ยคนไปแล้วก็น่าจะเอาไปสามารถแช่เอาไปวางไว้มันก็จะแข็งตัวของมันเองนะครับเพราะมันเป็นคาราเมลเป็นน้ำตาลเคลือบละลายอยู่แล้วมันก็จะเริ่มแข็งตัวตัวมันเองนะครับแต่ด้วยไอ้ขนมพวกนี้เนี่ยมันก็ต้องมีการทำส่วนผสมที่ลงตัวกันมันถึงจะทำให้ตัวขนมของมันเนี่ยมันมีความแข็งตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับก็สรุปเลยว่ายากนะครับยากมากแล้วก็ต่อมาเป็นเรื่องความสวยงามนะครับถ้าทำมาจริงมันสวยไหมก็ใช้ได้เอาจริงไอ้พวกเนี้ยมันสามารถไปเอาไปใส่แบบกับพวกกาแฟใส่กาแฟได้นะมันขุยๆอย่างเงี้ยเอาไปกินชงเป็นกาแฟน้ำตาลได้นะครับก็มีความเป็นรสคาราเมลกลิ่นหอมๆน้ำตาลไหมนะครับก็สามารถเอาไปทำได้ก็ไม่ต้องทิ้งนะจะเสียดายนะครับมันเนี้ยเอาไปใส่กาแฟใส่อะไรได้แต่โดยส่วนตัวถ้าทำมันคุกกี้เนี่ยมันก็ไม่ถึงขั้นว่าสวยขนาดนั้นนะมันตัวขนมมันไม่ได้สวยมากอยู่แล้วแต่ถ้าเอาไปตกแต่งเนี่ยก็จะสวยเพิ่มมากขึ้นนะครับก็อยู่ในระดับมีเดียมแล้วกันปานกลางนะครับอยู่ในระดับปานกลางแล้วก็ต่อมาคือเรื่องความอร่อยมันเป็นแค่น้ำตาลอ่ะมันก็แค่น้ำตาลมี texture เคี้ยวแค่นั้นเองดังนั้นถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยชอบน้ำตาลอร่อยนะครับก็น้ำตาลก็มีความอร่อยมันอยู่แล้ว ครับแต่ได้ เพลินๆเคี้ยวเพลินๆความอร่อยก็ 2.5 แล้วมันไม่ถึงขั้นว่าอร่อยอ่ะมันก็แค่น้ำตาลอ่ะก็ต้องสรุปเลยว่าในคลิปนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าไม่มีการ adapt นะครับก็แค่ทดลองทำดูแบบก็แค่ทดลองอ่ะว่ามันจะทำได้ไหมทำได้จริงไหมก็สรุปว่าไม่เหมาะกับผมนะครับไม่เหมาะกับคนแบบผมในการทำไอ้ ขนมอะไรแบบนี้นะครับครั้งหน้าก็จะหาขนมที่ตัวเองน่าจะทำได้มาแล้วกันก็เดี๋ยววันนี้ก็ลองดูนะครับเห็นมันน่าสนใจดีแล้วก็วัตถุดิบน้อยนะครับหาได้ง่ายก็แค่มีเบกกิ้งโซดาน้ำตาลแค่นั้นเองนะครับเบกกิ้งโซดาน้ำตาลไข่บ้านใครก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับก็สรุปก็คือมันทำง่ายอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น activity ที่สนุกในครอบครัวเพราะว่ามันก็น่าสนใจเวลาลองทำมันดูเจ๋งนะเวลาที่แบบมันดูค่อยๆฟูเงี้ยแต่ก็แนะนำว่าอย่าเด็กๆอย่าทำคนเดียวนะครับเพราะว่าหนึ่งมันใช้ไฟแล้วก็สองคือมันต้องใช้อุปกรณ์ที่มันส่วนตัวเนี่ยมันวางอย่างเงี้ยมันไม่สามารถวางตรง มันไม่สามารถวางตรงๆกับไฟได้นะครับดังนั้นก็มีสิทธิ์ไหม้แล้วก็อาจจะมีสิทธิ์ร้อนหรืออะไรก็แล้วแต่คือดูดีตรงที่มันมีด้ามจับเอาไว้กันความร้อนในระดับนึงถึงมันจะไม่ได้กันมากนะครับแต่มันก็กันความร้อนถ้าเป็นแบบที่เป็นเหล็กไออลูมิเนียมอะไรเนี้ยเพียวๆเนี่ยมันก็อาจจะส่งความร้อนมาถึงมือแล้วอาจจะร้อนได้ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็อย่างนึงก็คือเรื่องของน้ำตาลนะครับคือน้ำตาลเนี่ยมันพอได้ความร้อนเนี่ยมันก็จะร้อนมากๆนะครับดังนั้นเด็กหรือคนที่ทำเนี่ยไม่ควรที่จะลองชิมดูคือผมก็ลองชิมดูผ่านๆก็แบบก็ลิ้นแทบพองเหมือนกันนะอันตรายนะครับอันตรายดังนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยก็ยังไงก็จบแล้วกันเอาประมาณนี้พอก็ในคลิปนี้คิดว่าทำออกมาอาจจะไม่ค่อยดีนะครับอาจจะมีความโลกความลนนู่นนี่นั่นต่างๆคือไม่ได้ถ่ายคน cook นานนะครับคือผมไม่ได้ถ่ายคน cook นานดังนั้นก็จะมีความลนมีความโลกเยอะอยู่นะครับก็คือปกติก็ถ่ายอยู่ในห้องแอร์ด้วยอะไรด้วยก็เลยแบบก็ชิลเนาะแต่พอเป็นแบบห้องครัวร้อนๆมันก็เริ่มแบบลนมั่งอะไรมั่งก็คิดว่าทำออกมาให้ดูตลกโปกฮาไปกันแล้วกันในคลิปนี้ก็ไม่ได้คลิปทำอาหารแล้วครับก็เป็นคลิปทดลองแล้วกันก็อย่าลืมครับก็ช่วยฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับฝากติชมคอมเมนต์ด้วยนะครับอาจจะบอกก็ได้นะว่าวิธีการทำยังไงคือของคนไทยเนี่ยไปหาดูก็เจอแต่แบบเป็นของทอฟฟี่เกาหลีที่เป็นใส่แค่เบกกิ้งโซดานะครับแต่ไอแบบญี่ปุ่นเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นคนทำก็ถ้าเห็นคนทำแล้วมีสูตรมีอะไรแบบชัดเจนก็ไปดูนั้นแหละนะครับไปก็พิมพ์ลงมาให้หน่อยนะครับเผื่อจะได้ลองทำในครั้งหน้าเจอกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับรายการคน Cook แล้วก็ติดตามรายการอื่นๆนะครับทั้งของโคตรดีแล้วก็ถือศิลปะนะครับก็แล้วก็มีเมียหน้าดูมีอะไรนะครับเดี๋ยวช่วงนี้โควิดก็เริ่มซาลงแล้วเดี๋ยวจะได้ออกไปถ่ายรายการข้างนอกสักทีก็จะได้ถ่ายกับเพื่อนแล้วนะครับเริ่มเหงาแล้วอยู่คนเดียวกูก็เริ่มเหงาเหลือเกินโอเคเจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ